สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ ครับพี่น้องกะมารวมสำรวจ อัปเดตตอนหลังจากที่สร้างเลิกงานเนาะครับเนาะ งานบัว จบแล้วครับ งานบัวหลังจากที่จบแล้วเฮากะ นี่ครับ เป็นบัวคู่ครับ นี่ อันนี้ก็เป็นบัวคู่ครับ เห็นปะ นี่บัวในเสาหน้าบ้านนี่ก็สวยครับ การออกแบบถือว่า สวยครับ นี่คืองานฝาครับพี่น้อง ยิงแผ่นแหละครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ขึ้นโค้งแล้ว ขึ้นโค้งบ่ทันแล้วว่าสันเถาะ เอาสร้าง สร้างข่อยเอาน้ำขึ้นมากินคือบ่เห็นฝา ถังน้ำเขาเนาะบาดนี้ สร้างเอาน้ำมากินคือบ่เห็นฝาถังน้ำ เห็นแต่ถังเปล่าบาดนี้ สร้างเอ้ยสร้าง แบบนี้ต้องให้เฮียสร้าง อ้าว ผู้จัดการตั๋วหรู ผู้จัดการตั๋วหรูมานำแล้ว คือซันนี่กะ นี่คือฝาหลุมเลยพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดหลุมเนี่ย นี่เห็นปะ นี่คือหลุมครับ นี่ ยิงแผ่นไว้แล้ว นี่ล่ะเพิ่นตีเส้นไว้เห็นบ่นะ เพิ่นยิงแผ่นแล้วเพิ่นตีเส้นไว้เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดหลุม เดี๋ยวเบิ่งห้องครัวครับ ป๊าดห้องครัวก็ยิงแล้วแล้ว นี่ รวดเร็ว เป็นฝ้าสองระดับครับ เป็นฝ้าสองระดับ เนี่ย เห็นปะ ฉาบแล้วก็สิงามครับ นี่คือการยิงสกรูที่ถูกต้องพี่น้อง นี่ ยิงสกรูแบบ ถูกต้องก็คือ สามสิบเซนโดยประมาณครับ ไอ้ความห่างของสกรูสามสิบเซนครับ เพราะว่าแผ่นฝ้าเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบครับ นี่คือการวางซอย การวางซอยนี่ก็สิ ตัวนี้เพิ่นวางเท่าไหร่นี่ สี่สิบเซน วางสี่สิบเซนครับวางซอย เนี่ย ถ้าวางสี่สิบเซนมันก็สิลงโตพอดีครับพี่น้องหกเซน หกเซนต่อแผ่นหนึ่ง นะครับ นี่ครับพี่น้อง ยิงแผ่นฉาบเรียบร้อยครับ เนี่ย ฉาบแล้ว เป็นฉาบเรียบทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ ไฟ เนี่ย ไฟเราสิเห็นอยู่ ฝั่ง ข้างผนังครับ นี่ โอ้ย นี่ ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ฉาบเรียบร้อยเหลือแต่ขัดครับ มื้ออื่นมาไล่ขัดข้าวเดียวนี่ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ ลงด้านล่างดีกว่า ผู้จัดการตูรูครับวันนี้ผู้จัดการตูรูนำครับ โอ้ งานฝากอีกบ่เกินสองมือแล้วพี่น้อง สองมือเสร็จเลยครับแนวนี้ ขึ้นโค้งมามืออื่นมาไล่ขึ้นโค้งหม้องนี้ คนยิงก็ไล่ยิงคนฉาบก็ไล่ฉาบเนี่ย คนเฮ็ดสเต็ปเฮ็ดหลุม ก็เฮ็ด คนขัดก็ขัด สองมือครับ จบบ่เกิน จวดครับพี่น้อง จวดแท้แน่นอนครับ นี่แล้วเขาเอิ้นว่าจวดแท้แน่นอนครับ แล้วถ้าแล้วสองมือบาทนี้ สองมือแล้วเฮ็ดหยังบัดนี้ กระเบื้องก็ยังเข้าบ่ได้ก็ต้องรอ ไอ้ทางพ่อเอกแม่น้อย กลับมาครับ นี่งานบัว ก็จบแล้วครับ นะครับ โอ้ยเป็นรูปเป็นร่างเลยพี่น้องเอ้ย เป็นสัดเป็นส่วนเป็นห้องเป็นบอนแล้วบัดนี้ เป็นรูปเป็นร่างเป็นสัดเป็นส่วนแล้ว บัดนี้ก็ ไอ้อันนี้ที่บาทนี่ แหงก็ เฮ็ดอิหยังขึ้นก็ มีมิติครับพี่น้องเบิ่งบัวมันมีมิติครับ นี่สองสิงหิวแล้ว สองทองหิวแล้วได้เวลาอาหารเย็นแล้วเรียกกินแล้ว ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ เดี๋ยวให้อาหารน้องสองทองก่อน ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้านครับฝากเป็นกำลังใจให้กับ น้องอุ๋งอิงเนาะครับเนาะ เบิ่งพี่น้อง โงนฝนมาแล้วสิมาฮอดบ่น้อมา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  สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ